กลัวคลิปมันจะยาวนะคะ ก็พูดเร็วไปหน่อย ก็ ถึงครีมถึงไหนแล้วอะถึงเรื่องการขายครีมใช่ไหมก็จบแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็จะมีสินค้าก็จะเข้าใหม่ก็คือมียาลดความอ้วน เป็นของที่เป็นของแบรนด์ดารานะคะ เป็นแบบโดนัทอะไรสักอย่างเนี่ย ก็เขาแบบกินดีกันใช่ไหมก็ลอง ก็ลองแล้วนะคะ ก็ ไม่รู้สินะ ก็แบบตัวเองก็ผอมอะก็ดูเอง คลิปค้างจ้ะ โทรศัพท์ก็เริ่มน่าจะเปลี่ยนได้แล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็แบบไม่รู้สินะ ก็แบบฉันผอมลงอะไรอย่างเงี้ย ก็คล้ายๆว่าอุ๊ยผอมลงปะ ก็ฉันก็มีเคล็ดลับของดิฉันนะคะ อะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็จะมีของมาเซลล์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้ของมา <laughs> ขำตัวเอง พรุ่งนี้ก็จะมีของมานะคะ ก็เดี๋ยวมาอัดอีกที ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาอะไรมาขายนะคะ แบบของมันเยอะมาก ไม่รู้ขายไม่ถูกจริงๆ ของมันเยอะ ตอนนี้ก็เช็คออเดอร์แบบ เฮ้ย เยอะมากเลยนะคะ พี่คนนั้นก็จะเอาครีมมาทิ้งให้เราขาย พี่คนนี้ก็จะเอาครีมมาทิ้งให้เราขาย เราก็จะไปดูครีมของพี่คนนั้น เราก็จะไปดูครีมของพี่คนนี้อะไรเงี้ย ก็ไม่ถูกแบบเลือกไม่ถูกจริงแบบ โหครีมมันเยอะจริงๆเลยนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยเราแบบ แม่ค้าครีมเยอะนะคะ ลูกค้าก็แบบไม่ค่อยจะมีแล้ว ก็ไปเป็นแม่ค้ากันหมดนะคะ ก็ อะไรอะ จะพูดถึงอะไรอะ ของมันเต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ สบู่กูต้าเพียว ขาวจริง แค่ก้อนเดียวก็ใส่เลยนะคะ ก็รอของอยู่เหมือนกัน น่าจะประมาณวันศุกร์นะ เราก็จะต้องเห็นของแบบ โอ้โห รีวิวเขาเยอะมากจริงๆ รีวิวเขาเยอะมาก แล้วเขาก็ส่งมาให้ลองใช้แล้วหนึ่งก้อน ก็รู้สึกผิวใสนะคะ เห็นเส้นเลือดกันเลยทีเดียว เส้นเลือดกระดกลิ้นเหรอ อะไร ตกภาษาไทยนะคะ แล้วก็ จะมีของมาเซลล์นะคะ ก็คือที่มันล้นล้นสต็อกเนาะ ก็เป็นนี่ เซรั่มอาบูติน ก็เป็นสิว เป็นอะไรเงี้ย เป็นรูขุมขนกว้าง เป็นรอยแผลเป็น เป็นสิวเสี้ยน เป็นสิวหนอง เป็นอะไร โอ้โห สารพัดนี่ตัวนี้เขาดังอยู่นะ เซลล์นะ ก็สนใจทักได้นะคะ เซลล์เหมือนเสื้อผ้าเลยอะ แต่ว่า อยากขายแบบทุกคนก็อาจจะรอเวลานี้อยู่ใช่ไหม แล้วก็นี่ ทาแล้วตึงทันทีด้วยพิษผึ้ง นี่วีนอมพิษผึ้ง เขาทำแบบซองนะจ๊ะ 35 บาทแค่นั้นเลย สนใจก็ทักกันมา ครีมเยอะมาก มาดูกันที่บ้านได้เลยนะคะ แล้วก็ บีบีของกระจังนะคะ แพ็กเกจน่ารัก แล้วก็เปิดเนื้อครีมมาแล้วหอม หอมเป็นกลิ่นแบบลูกกวาดขนมขนมเด็กๆอ่ะ นี่ก็ทักกันมานะคะ แล้วก็ใครที่เป็นสิวเซียนเนี่ยใช้แล้วเกดใช้จริงนะคะจมูกนี้จะไม่มีเลยเนี่ยเนียนมากจมูกจะเนียนใสเพราะว่าใช้สบู่ตัวนี้นะคะแบบมันจะ ฟอกสิวเซียนไม่ให้มีสิวเซียนอะสนใจทักมาตัวนี้ มัน work อะ50 บาทเองแล้วก็คู่กับสครับนี่คู่หนึ่งเนี่ย100มันเป็นสครับหน้าเนี่ย ใช้ดีจริงๆ แล้วก็น้ำยาลอกผิวนะคะห่อเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยแต่ข้างในก็จะเป็นขวดแบบที่เห็นในรูปในเฟซนะคะ ก็ มันมีน้ำยาลอกก็น้ำยา มันเป็นน้ำยาเช็ดผิวแล้วก็น้ำยาลอกนะคะ ขาวใสจริงๆ3วันลอกค่ะ แล้วลอกแล้วก็ผิวไม่บางนะคะ มันเป็นน้ำยามาจากห้องแลบนะคะ ปลอดภัยจริงๆ แล้วก็มีรีวิวเยอะ ไม่ใช่ลอง search ไปหา search ไปดูนะคะ เป็นน้ำยาตัวเดียวกันใช่ค่ะ search ใน Google นะคะ จะมีแบบ รีวิวเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ลอกแบบไม่แสบไม่แดงนะคะ ลอกเป็นแผ่นแบบเหมือนพาสเทลผิวข้างนอกออกไป แต่ผิวก็ไม่บางนะคะ ก็ใช้แบบปกติ แล้วก็สบู่กูต้าตัวนี้ที่แบบขายดีมากในตอนนี้นะคะ สบู่กูต้าตัวนี้ ก็แบบ ฟอกให้นานๆนะ ฟอกแบบทิ้งไว้เลย ฟอกถูฟองเล่นไปเลย เก๋ก็ชอบถูฟองเล่น พอถูแบบเนี้ย รูปอย่างเงี้ย โอ้ยฟองมันออกมาอีกแล้ว แล้วก็ รูดอีก โอ้ย ก็เล่นอยู่แบบนี้นะคะ ฟอกนานๆ ผิวก็จะใส แล้วแต่เคล็ดลับใครเคล็ดลับมันนะคะ แต่ว่าถ้าอยากขาว ถ้าอยากใส ก็คือทาครีมที่บอกไปคลิปแรกนะคะ แล้วก็อบผิวอย่างเช่น 1 ใส่เสื้อแขนยาว ใส่กางเกงขายาวนะคะ คือ เลี่ยงแดดนะคะ ไม่โดนแดดเลย ฉันไม่โดนแดด ฉันกลัวแดดอะไรเงี้ย ถ้าทำแบบนี้ได้ทุกวันนะคะ คุณจะขาวไปใน1อาทิตย์เลยจริงๆ บอกแล้วถ้าขาวไว้ก็คือต้องอยู่ในการดูแลตัวเองด้วยนะคะ พูดเหมือนเวอร์แต่ว่าจริงนะคะ เพราะว่าทำกันมาแล้วน้องๆหลานๆที่ขาวๆก็ไม่โดนแดด แต่ถ้าโดนแดดวันไหนก็คือดำเลย แดดสามารถทำให้คนขาวดำได้ใน1วันนะคะ แต่ถ้าคนดำจะขาวอ่ะ ใช้เวลาเป็นปีถึงจะขาว แบบขาวอ่ะ ใช่ ต้องดูแล แต่ถ้าดูแลแบบนี้ก็คือดูแลแบบนี้ทุกวันก็คือเดือนหนึ่งก็โอ๊ยผิวใสผิวใส อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ดีนะคะ พูดมันงงไหมงงนะ แต่ว่าก็เข้าใจกันบ้างเล็กน้อย <laughs> ตัวเองก็งงนะคะ เป็นพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องตอนนี้ ก็กินคอลลาเจนเสริมไปแล้วนะคะ ตอนนี้คอลลาเจนของ Office Maxim นะคะ โอ้โห กินแล้วมันดีจริงๆ รู้สึกว่าหน้ามันไม่โทรมอะแต่งหน้าก็แบบแป้งติดอะไรอย่างเงี้ย ติดทั้งวันอะวันหนึ่งอะไม่ค่อยเติมเครื่องสำอางเลยนะ เพราะว่ามันจะติดอะรูขุมขนก็กระชับ ใช่ เป็นตรงเนี้ยชอบเป็นเหงื่อใช่ไหม แล้วก็ผมมาปกหน้าเงี้ย แล้วเป็นคนที่แบบว่าขี้เกียจสระหัวอะขี้เกียจสระผมอะ มันรู้สึกว่ามันเช็ดแล้วมันนานก็แบบ3วัน4วันค่อยสระอะไรอย่างเงี้ย มันน่าเกลียดใช่ไหมแต่ก็เราก็คือเป็นใช่เป็นสิวผดตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็คือน่าจะเป็นเพราะนี่แหละเอาผมมาปิดหน้าแบบนี้แหละ เนี่ย แต่ถ้าไม่ปิดหน้าก็คือมันไม่มั่นใจใช่ไหมหน้าเรามันจะบานเนี่ยแล้วก็ต้องปกให้มันแบบ เรียวๆเล็กๆใช่ไหมแต่มันก็ไม่ช่วยอะไรมากแต่ว่าก็ทำให้เป็นผดผื่นตรงนี้เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะนี่ก็หายแล้วนะคะก็พรุ่งนี้รอดูพรุ่งนี้นะคะสินค้าจะเข้ามา เยอะเหนื่อยแล้วไปนอนดีฝ่ามืดแล้วนะคะก็นอนหลับฝันดีกันทุกคนเลยนะคะอย่าลืมติดตามสินค้ากันต่อไปนะคะพรุ่งนี้จะมาอัปเดตสินค้าใหม่มาเข้ามาตึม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  เยอะมากนะคะถ้าใครสนใจก็ ไลน์มาแล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะเธอ รายได้ดีไม่เชื่อถามคนที่รับไปแล้วนะคะก็รู้เลยนะคะราคาส่งแบบ ใช้ได้อะก็ไปขายแบบสบายสบายอะไรเงี้ยใช่ไปแล้วบ๊ายบายพูดมาก รู้สึกว่าหน้าตัวเองตึงๆอะเออมีเคล็ดลับนะแต่ว่าก็มาถามกันเองจะไม่บอก เก็บเป็นความลับ อุ้ยก็ผิด